พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่องกุศลกรรมบท10ความสะอาดทางกายทางวาจาและทางใจ จุนทะความสะอาดทางกายมี3อย่างความสะอาดทางวาจามี4อย่าง ความสะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่างอะไรบ้างคือจุนทะบุคคลบางคนในกรณีนี้ 1ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางท่อนไม้วางตรัตรามีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ 2. ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ไม่ถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ ในบ้านก็ดีในป่าก็ดีด้วยอาการแห่งขโมย 3. ละการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม ในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษาพี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษา อันทำรักษาเป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในสินไหมโดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ ด้วยการคล้องพวงมาลัยไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีต ในรูปแบบเหล่านั้นจุนทะอย่างนี้แลความสะอาดทางกาย3อย่าง จุนทะความสะอาดทางวาจามี4อย่างอะไรบ้างคือจุนทะบุคคลบางคนในกรณีนี้ 1ละการพูดเท็จเว้นขาดจากการพูดเท็จไปสู่สภาก็ดี ไปสู่บริษัทก็ดีไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดีไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดีอันเขานำไปเป็นพยานถามว่าบุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไรท่านจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้ บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็นเพราะเหตุตนเองเพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรอะไรอะไรก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ 2. ละคำส่อเสียดเว้นขาดจากคำส่อเสียดได้ฟังจากฝ่ายนี้ แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วไม่เก็บมาบอกฝ่ายนี้เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้นเป็นคนชอบในความพร้อมเพรียง เป็นคนยินดีในความพร้อมเพรียงเป็นคนพอใจในความพร้อมเพรียง กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน 3. ละการกล่าวคำหยาบ เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษสนอโสด ให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ 4. ละคำพูดเพ้อเจ้อเว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควรกล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินัยกล่าวแต่วาจามีที่ตั้งมีหลักฐานอ้างอิงมีเวลาจบ ประกอบด้วยประโยชน์สมควรแก่เวลาจุนทะอย่างนี้แลความสะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะความสะอาดทางใจมีสามอย่างอะไรบ้างคือจุนทะบุคคลบางคนในกรณีนี้ 1. เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌาคือเป็นผู้ไม่โลภเพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่า สิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเราดังนี้ 2. เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาทมีความดำริแห่งใจอันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนไม่มีทุกข์มีสุขบริหารตนอยู่เถิดดังนี้ 3. เป็นผู้มีความเห็นถูกต้องมีทัศนะไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมียันที่บูชาแล้วมีการบูชาที่บูชาแล้วมีผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกนี้มีโลกอื่นมีมารดามีบิดามี โอปปาติกะสัตว์มีสมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ปฏิบัติโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มีดังนี้ จุนทะอย่างนี้แลความสะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะเหล่านี้แลเรียกว่ากุศลกรรมบท10จุนทะอันหนึ่งเพราะมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบททั้ง10ประการเหล่านี้เป็นเหตุ พวกเทวดาจึงปรากฏพวกมนุษย์จึงปรากฏหรือว่าสุคติใดๆแม้อื่นอีกย่อมมีภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นเหมือนบุคคล ผู้ถูกนำตัวไปเก็บไว้ในสวรรค์ สาธุสาธุ